ชม 10 ซุ้มประตูชัย สลักคาถาสุดขลังครั้งต้อนรับรัชกาลที่ 7 เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือ ภาพ เจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้าย ขี่ช้างนำเสด็จรัชกาลที่ 7 เข้าสู่เมืองเชียงใหม่ พ.ศ. 2469 รัชกาลที่ 7 พระเจ้าแผ่นดินในราชจักรีวงศ์พระองค์แรก ที่เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือครั้งนั้นนครเชียงใหม่สร้าง 10 ซุ้มประตูชัย พร้อมผูก10 คาถาถวายพระพรเพื่อรับเสด็จ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 สยามได้รวมประเทศราชทางตอนบนหรือที่เรารู้จักกันในนาม อาณาจักรล้านนา มาอยู่ในระบบการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลชื่อว่า มณฑลลาวเฉียง และต่อมาเปลี่ยนเป็น มณฑลพายัพ มณฑลพายัพมีอาณาเขตครอบคลุมอดีตดินแดนล้านนา อันประกอบไปด้วย 6 หัวเมืองหลักคือเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่และเถิน ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 มีการจัดตั้งเทศาภิบาลขึ้นใหม่ แยกออกจากมณฑลพายัพเมื่อพ.ศ. 2458 เพื่อความสะดวกและทั่วถึงในการปกครอง มีเมืองลำปางแพร่และน่านให้เรียกว่า มณฑลมหาราช ทว่าตลอดระยะเวลาการปกครองที่ล้านนาหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของสยาม ยังไม่เคยมีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลฝ่ายเหนือเลย กระทั่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์สยามพระองค์แรก ที่เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ดังที่ปรากฏในจดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือ พระพุทธศักราช 2469 ความว่า นับว่ายังไม่มีสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินในกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ใดได้เสด็จพระราชดำเนินไปเลย จริงอยู่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก บางทีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยด้วย และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จไปแล้วแต่เสด็จไปเมื่อยังมิได้ราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตราธิราช เพราะฉะนั้นหากครั้งนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปยังมณฑลพายัพ ก็ต้องนับว่าพระองค์เป็นสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินในกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์แรกที่ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปยังมณฑลนั้น ภาพ รัชกาลที่ 7 เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลฝ่ายเหนือ เนื่องด้วยเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกทำให้เหล่าเจ้านายและข้าราชการในทุกหัวเมืองฝ่ายเหนือตระเตรียมการกันอย่างหนักในการรับเสด็จครั้งนี้ เพื่อให้ออกมาสมพระเกียรติมากที่สุด ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการให้คำแนะนำและเตรียมการรับเสด็จ คือเจ้าดารารัศมีพระราชชายาพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 ด้วยทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 7 ทำให้ความแม่นยำและวิจิตรในจารีตบ้านเมืองแบบล้านนามีอยู่ให้เห็นทุกส่วนของการรับเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ภาพ เจ้าดารารัศมีพระราชชายาพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 ส่วนเจ้านายจากกรุงเทพมหานครที่ขึ้นมาตระเตรียมการรับเสด็จพระราชดำเนิน ร่วมกับเจ้าดารารัศมีคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเสด็จยังเมืองเชียงใหม่ก่อนเจ้านายคนอื่นๆนานนับสัปดาห์ หนึ่งในการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติคือการที่นครเชียงใหม่ มีการจัดตกแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามเจริญหูเจริญตาทั่วเมือง โดยความรับผิดชอบของกองสุขาภิบาลอำนวยการ พร้อมทั้งความช่วยเหลือจากพ่อค้านายห้างต่างๆ ที่เข้ามาค้าขายในเมืองเชียงใหม่ 10 ซุ้มประตูชัย เป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบที่เชียงใหม่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรเพื่อใช้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 7 ซึ่งมีเรียงรายตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่จุดต่างๆ ในเมืองบริเวณที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน ตั้งแต่ซุ้มประตูชัยที่ 1 ไปจนถึงซุ้มที่ 10 พระมหาเมฆปรริญญาเอก 9 ประโยควัดกันมาตุยาราม ได้ผูกคาถาขึ้นมาใหม่รวมกับคาถาดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วเป็นภาษาบาลี จุดประสงค์หลักคือเพื่อใช้ถวายพระพรให้เกิดความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงการยอมรับพระราชอำนาจของผู้เป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน หรือรัชกาลที่ 7 ที่เสด็จพระราชดำเนินมาในฐานะ พระมหากษัตริย์ แห่งสยาม แต่ละซุ้มจะมีความหมายและหน่วยงานหรือบริษัทต่างๆ เป็นผู้สมทบทุนร่วมสร้างขึ้นมีรูปแบบและการใช้ศิลปะในการสร้างสรรค์แตกต่างกันไปแต่ละซุ้มประตูชัย ดังนี้ ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 1 ซุ้มประตูชัยแรกสร้างขึ้นโดยกองสุขาภิบาลอำนวยการเมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่บริเวณทางแยกริมที่พักกรมรถไฟ ทำเป็นรูปโขลนทวารหุ้มด้วยผ้าแดงประกอบลายทองเป็นดาวกระจาย มีกรวยเชิงข้างบนและข้างล่างมีคาถาจารึกไว้ว่า สวาคตันเตมหาราชแปลว่าพระองค์เสด็จมาดีแล้ว ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 2 ซุ้มประตูชัยที่ 2 สร้างขึ้นโดยบริษัทบอมเบย์เบอร์มา บริษัทสัญชาติอังกฤษตั้งอยู่ระหว่างสะพานนวรัตน์กับซุ้มแรก ความพิเศษของซุ้มนี้ได้มีการหยิบยกศิลปะแบบพม่ามาใช้เป็นหลักมีคาถาจารึกไว้ว่าอโถเตอทุราคาตังแปลว่ามิได้เสด็จมาร้ายเลย ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 3 ซุ้มประตูชัยที่ 3 สร้างขึ้นโดยบริษัทบอเนียวตั้งอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของเชิงสะพานนวรัตน์ ซุ้มนี้มีโครงสร้างหลักเป็นคอนกรีตทำให้ดูมั่นคงและแข็งแรงมีคาถาจารึกไว้ว่านวปุรังปโชเตสิแปลว่าทรงยังเมืองเชียงใหม่ให้เจริญรุ่งเรือง ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 4 ซุ้มประตูชัยที่ 4 อยู่ในการดูแลของบริษัทพัฒนากร ธุรกิจสื่อบันเทิงและภาพยนตร์รายใหญ่ในเชียงใหม่ณเวลานั้นตั้งอยู่เยื้องกับสี่แยกวัดอุปคุต เป็นซุ้มที่ใช้ไฟฟ้าเพิ่มความตระการตาในเวลากลางคืน มีคาถาจารึกไว้ว่าชเนสิปิติปามุทางแปลว่าทรงยังความปลาบปลื้มบันเทิงใจให้เกิดแก่ชาวเชียงใหม่ ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 5 ซุ้มประตูชัยที่ 5 สร้างขึ้นภายใต้การควบคุมของบริษัทอิชอเอเชียติกฝรั่งเศส ตั้งอยู่บนย่านเศรษฐกิจสำคัญของเชียงใหม่อย่างถนนท่าแพ ลักษณะของซุ้มเป็นทรงโค้งกลมมีคาถาจารึกไว้ว่าสุขโตโหหิสัพพัทถ้าแปลว่าขอพระองค์จงเสด็จไปด้วยดีในสถานที่ทั้งปวง ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 6 ซุ้มประตูชัยที่ 6 สร้างขึ้นจากกลุ่มคนในอาณัติของอังกฤษทุกเชื้อชาติ ที่พำนักอยู่ในเมืองเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่ประตูท่าแพแบบพอดิบพอดี มีการนำสถาปัตยกรรมประตูเมืองแบบของโบราณมาใช้ ทำให้มีลักษณะแตกต่างจากซุ้มอื่นอย่างชัดเจน มีคาถาจารึกไว้ว่าสุขีภวสราชินีแปลว่าขอจงทรงพระสำราญพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินี ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 7 ซุ้มประตูชัยที่ 7 คณะพ่อค้าชาวจีนที่เข้ามาค้าขายในเชียงใหม่เป็นเจ้าของ เห็นได้จากการสลักตัวอักษรจีนไว้บนซุ้มเพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ชาวจีน ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกถนนราชภาคินัย เส้นที่เชื่อมต่อกับถนนท่าแพมีรูปทรงจั่วแบบปราสาทมีคาถาจารึกไว้ว่าจีรันชีวมหาราชแปลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าขอพระองค์จงทรงพระชนมายุยืนนาน ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 8 ซุ้มประตูชัยที่ 8 บริษัทอิชอเอเชียติกเดนมาร์กเป็นผู้สร้างขึ้นณสี่แยกกลางเวียงมีรูปแบบเป็นประตูยอดประกอบป้อม มีคาถาจารึกไว้ว่ารัชเชติตอถาหิโสทินาแปลว่าขอจงทรงประดิษฐานในราชัยโดยสวัสดิ์ ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 9 ซุ้มประตูชัยที่ 9 บริษัทดีลิโนเวน ลำปางเป็นเจ้าของตั้งอยู่ณแนวกำแพงหน้าศาลารัฐบาลประดับประดาไปด้วยไฟฟ้าและใช้การสร้างแบบซุ้มประตูของทางตะวันตก มีคาถาจารึกไว้ว่าสัพพเวรีวินัสสันตุแปลว่าขอสัพไพรีจงพินาศ ภาพ ซุ้มประตูชัยที่ 10 ซุ้มประตูชัยลำดับสุดท้าย ซุ้มที่ 10 สร้างขึ้นโดยบริษัทแองโกสยามลำปางตั้งอยู่บริเวณแนวกำแพงหน้าศาลารัฐบาล ใกล้เคียงกับซุ้มที่ 9 และทั้งสองซุ้มนี้ก็มีลักษณะที่เหมือนกับเกือบทุกประการ มีคาถาจารึกส่งท้ายไว้อย่างทรงพลังว่าสทาอัตถุชโยชโยแปลว่าขอชัยชำและจงมีทุกเมื่อเทิน
ใช่ฉัน
แม้ปัจจุบันจะไม่หลงเหลือร่องรอยสถาปัตยกรรมเหล่านี้ในเมืองเชียงใหม่แล้ว แต่ยังคงเหลือเป็นหลักฐานภาพถ่าย 10 ซุ้มประตูชัย สุดอลังการที่สร้างขึ้นเพื่อถวายพระพรและรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีอย่างสมพระเกียรติ เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าล้านนาเป็นส่วนหนึ่งของสยามโดยสมบูรณ์